ดูคนขี้ขลาดดิ กลัวจนหัวหด
โถเอ้ยนึกว่าจะแน่ที่ไหนได้ไม่แน่จริงนี่หว่า
นี่ หยุดโยกเก้าอี้สักทีมันโดนฉันเนี่ย
อยากจะมีเรื่องกับฉันเหรอ ได้ดิ มาเลย ฉันเนี่ยพร้อมปะทะสุดๆเลย
ร้านนั้นไงที่บอกน่าจะตรงปกแก
ไปเลยไหม
อย่าพึ่งคนไปถืออะไรอยู่จ้าสาว
อ๋อ โซลาคุชชั่น ปกปิดคุมมันกันแดดไม่ต้องทาแป้งก็แห้งทันที
เฮ้ยว่าอยู่หน้าถึงเนียนหาซื้อยากปะเนี่ย
ไม่ยากเลยแกซื้อได้ที่เซเว่นแล้วก็โลตัสซองเนี้ย49 บาทเองนะ
เอามาลองใช้ก่อน
นะ <laughs> ก็ได้
แซ่บแน่นอน
เป็นไรไหมหวาน สลับที่กันไหม
ไม่เป็นไรอะโด
ร้านนี้ฉันบอกเลยว่าแซ่บมากเดี๋ยววันนี้นะฉันจะกินแบบเต็มที่ไปเลย
จะแซ่บจริงหรือเปล่าแกพาฉันไปกินร้านไหนก็แซ่บทุกร้านแต่เอาเข้าจริงนะไม่ตรงปกสักร้านอะ
เฮ้ยร้านเนี้ยตรงปกชัวร์สั่งเลยปะ เออสั่งเลยดิ
นี่คุณ ช่วยขยับเก้าอี้เบาๆได้ไหมคะ
ไม่ได้ ทำไมฉันต้องฟังเธอด้วย เป็นเจ้าของร้านหรือไง
ฉันก็ไม่ใช่เจ้าของร้านหรอกค่ะแต่คุณก็ควรมีมารยาทนิดนึงนะคะมันโดนฉันฉันกินไม่ได้เลยเนี่ย
แล้วใครจะทำไหม กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ใส่หัวไปนั่งที่อื่นนู่น
แต่ฉันมาก่อนนะคะฉันนั่งกินมานานแล้วด้วย คุณต่างหากที่เพิ่งมา
จะมาก่อนมาหลังเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกนะ ถ้าไม่อยากให้เก้าอี้โดนเนี่ยก็ไปนั่งที่อื่นนู่น
หวาน โดว่าเราขยับโต๊ะถอยมาดีกว่านะ
อืม
แก ดูคนขี้ขลาดดิ กลัวจนหัวหดยอมขยับให้อ่ะ
โถเอ้ยนึกว่าจะแน่ที่ไหนได้ไม่แน่จริงนี่หว่า
นี่ ฉันขอร้องแหละหยุดโยกเก้าอี้สักทีมันโดนฉันเนี่ย
ก็บอกว่าไม่ได้ไงทำไม อยากจะมีเรื่องกับฉันเหรอ ได้ดิมาเลย ฉันเนี่ยพร้อมปะทะสุดๆเลย
นี่คนเพื่อนฉันอะมือตบอันดับหนึ่งนะบอกไว้ก่อนรู้จักปะป๊อปปี้ออาราวขวาตายซ้ายหล่อแหล่
คงไม่หรอก ฉันไม่ใช่พวกหัวรุนแรง ไม่ใช่เอะอะก็ใช้กำลังเพราะปกติ ฉันใช้สมอง
ว้ายป๊อปมันด่าว่าแกโง่อะใช้แต่กำลังไม่ยอมใช้สมอง
เออฉันได้ยินแล้วไม่ต้องพูดย้ำหรอก นี่พูดแบบเนี้ยอยากจะมีเรื่องจริงๆใช่ปะ
ก็แล้วแต่จะคิดนะคะ พอดีฉันไม่มีเวลาว่างมานั่งตบตีกับคนแบบนี้หรอก
โทษนะครับ ถ้าพวกคุณอยากโยกเก้าอี้ก็เชิญตามสบายเลยนะครับ พอดีว่าพวกเราอิ่มแล้ว ไปเถอะหวาน
เว้ย พวกขี้ขลาดอุ้ยหนีห่างจุดตูดไปแล้วจ้า กลับบ้านไปฟ้องแม่เลยไปชิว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 อ่อนแอก็แพ้ไปนะจ๊ะ สนุกจริงๆเลยวันเนี้ย
ทำไมต้องมาเจอคนแบบนี้ด้วยเนี่ย ไม่รู้จักกันแท้ๆมาหาเรื่องกันซะงั้น
ไม่เป็นไรนะหวาน เราออกมาก็ดีแล้ว
หวานก็คิดว่างั้นแหละ ขืนถ้าอารมณ์ร้อนไปมีปะทะกันแน่แล้วคนอื่นจะพลอยเดือดร้อนไปด้วยไม่เห็นมีอะไรดีสักอย่างเลย
ต้องแบบนี้สิ แฟนโดเนี่ยน่ารักที่สุดเลย ดีเรารู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองอะไปไหนก็จะไม่ต้องอายใครไง
ไปเถอะ
แกนี่สุดยอดเลยว่ะดูดิสองคนนั้นน่ะรีบหนีไปเลยสงสัยจะกลัวหัวหด
ฉันนะก็คิดว่ามันจะแน่ซะอีก เสียดายจริงๆเลย ไม่งั้นนะได้ตบคนไปแล้วอุตส่าห์คันไม้คันมือ
อย่าแม่คนเก่ง ฉันว่าเราอะรีบกินส้มตำเถอะจะได้รีบไปสัมภาษณ์งานเดี๋ยวไม่ทัน
โอ้จริงไหมแก
อร่อยไหม
อืม
หืม
โห
คุณสองคนมารอสัมภาษณ์งานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเชิญด้านในนะคะ สัมภาษณ์พร้อมกันเลยค่ะ
แก ทำไมเขาไม่หันหน้ามาวะ
หรือว่าเขาไม่รู้ว่าเราเข้ามาแล้วอะ แกลองส่งเสียงให้เขาได้ยินไหม
<coughs> ขออนุญาตนะคะ พวกเราพร้อมสัมภาษณ์แล้วค่ะ
พวกคุณไม่ผ่านสัมภาษณ์ครับ
แต่ คุณยังไม่ได้สัมภาษณ์พวกเราเลยนะคะ
จริงด้วย นี่คุณเอาอะไรมาตัดสินพวกเราอะคะว่าพวกเราไม่ผ่านอะ
ผมเห็นแค่รูปเนี่ย ผมก็ตัดสินใจได้เลยครับว่าไม่ผ่านแน่นอน
อะไรกัน ดูแค่รูปก็บอกว่าไม่ผ่านละ นี่คุณตัดสินคนด้วยรูปภาพเหรอคะ ไร้มาตรฐาน
ใครบอกล่ะ ที่นี่เขาตัดสินกันด้วยนิสัยแล้วก็จิตใจต่างหาก
ใจที่ขาดเนี่ย
อย่าบอกนะว่า
พวกคุณสองคนคงคาดไม่ถึงสินะ ว่าจะได้เจอพวกเราอีก
แหม ทำไมทำหน้าหงอยๆอย่างนั้นล่ะ ไม่เห็นจะปากดีเหมือนในร้านส้มตำเลยอะ
คือ พวกเราไม่รู้อะค่ะว่าพวกคุณเป็นเจ้าของบริษัทที่เราจะมาสัมภาษณ์ยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
แล้วถ้าเกิดเราไม่ใช่เจ้าของบริษัท พวกเธอจะไม่ขอโทษพวกเราหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะ
พอเถอะครับ พวกเราสองคนเนี่ยรู้จักนิสัยพวกคุณมากพอแหละ แล้วอีกอย่างบริษัทเราเนี่ย ไม่รับพนักงานนิสัยแบบนี้ เสียใจด้วยนะครับ
ที่นี่คงไม่เหมาะกับพวกคุณค่ะ นู่นค่ะ ทางออก เชิญ
โอ้ยฉันไม่น่ามากับแกเลยอะเกือบจะได้งานอยู่แล้วแท้ๆแต่ด้านจะไปตบกับเจ้าของบริษัท
อ่ะจะมาพูดแบบนี้ได้ยังไงก็เพราะว่าแกนั่นแหละเป็นคนยุให้ฉันตบเจ้าของบริษัทอะแทนที่แกจะห้ามฉัน
เอ้า ห้ามเพิ่มอะไรล่ะห้ามไปเดี๋ยวแกก็หาว่าเสียศักดิ์ศรีอีก
โอ๊ยศักดิ์ศรีอะมันไม่ได้ช่วยให้ฉันมีงานทำเลยมันแย่ลงไปอีกเนี่ย
ฉันเข้าใจแล้วว่าการประนีประนอมอะ เป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ต่อไปเนี้ยนะฉันจะคอยเตือนสติแกเอง
ต่อไปนะฉันจะไม่กลางใส่ใครอีกจะไปหาเรื่องใครไปทั่วแบบนี้อีกแล้วเสียดายอ่ะ อยู่ดีๆไม่ว่าดีไปหาเรื่องผิดคน
อืม